เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เนาะวันนี้อยู่กับการจัดอันดับกันอีกเช่นเคยเนาะในการจัดอันดับในวันนี้นะครับจะเป็นเกมแนวไม่ใช้เน็ตแนว Open World สไตล์เล่นแบบอิสระตามใจเราเลยนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปไว้ด้วยนั่นเองก็สำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามานะครับสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันในคลิปเลยดีกว่าว่าจะมีเกมแนว Open World เกมไหนน่าเล่นกันบ้างหรือว่าเกมไหนมาใหม่กันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยเราก็มาอยู่ที่เกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมแรกนะครับก็จะเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวขับรถที่เป็นรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Xtreme Motorbike นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมขับมอเตอร์ไซค์ที่เราเนี่ยสามารถขับไปไหนก็ได้ตามใจเราเลยแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีรถมากถึง ยี่สิบ กว่าคันให้เราไปเลือกเล่นเลยนะฮะก็จะมีระบบการแต่งตัวรถด้วยนั่นเองนะก็มีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยภาพมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะ เกมที่สองนะสำหรับเกมแนว Open World นะครับก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Openworld Stunt Beta นั่นเองนะก็เป็นเกมแนวผจญภัย Open World นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งที่เราเราเนี่ยก็ต้องไปสำรวจเกาะเนี่ยส่วนมากภารกิจเนี่ยเกมนี้จะไม่มีเพราะมันเป็นตัวเบต้าอยู่ก็ยังไม่มีอะไรให้ทำแต่ว่าคือถ้าใครที่อยากเล่นเกมที่เป็นอิสระแล้วก็ เดินแบบชิวๆเดินแบบเพลินๆเล่นในเกาะนะครับก็คือไปลองเล่นกันดูได้นะภาพกราฟิกนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยมือถือสเปคต่ำเนี่ยเล่นไม่ได้แน่นอนนะมันกินสเปคมากๆแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเนาะไปลองเล่นกันดูได้นะ สำหรับเกมที่สามเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวแข่งรถกันอีกแล้วนะก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Super Car Simulator นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวแข่งรถที่มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะก็จะมีโหมดแบบหลายโหมดโหมดแบบว่าที่เป็นโหมด drift โหมดออนไลน์เล่นกับคนอื่นนะฮะแล้วก็จะมีโหมดที่เราเนี่ยสามารถเล่นแบบ Open World ได้ด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นโหมดที่ค่อนข้างจะ ตอบโจทย์นะสำหรับใครที่อยากขี่รถเล่นหรือว่าอยากหาอะไรทำที่แก้เบื่อสำหรับการแข่งขันนะครับคือสามารถเล่นโหมด อื่นได้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะเกมนี้นะจะมีรถต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็จะมีการตกการแต่งรถด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมไปเล่นกันนะสำหรับเกมที่ค่อนข้างจะสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ
My thoughts, so jump into a love that won't be forgotten forever.
สำหรับเกมที่สี่เนี่ยก็จะเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวจำลองสถานการณ์แล้วก็อยากหาเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่เป็นแบบ Open World เล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ojol The Game นั่นเองนะเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมเหมือนว่าอารมณ์เหมือนว่าเราเนี่ยจะเป็นอ่าจะทำงานเป็นรถรับส่งเหมือนวินมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วเราเนี่ยก็ต้องไปส่งคนไปเรื่อยนะคือแบบค่อนข้างจะมีอะไรให้ทำค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถเล่นตามใจเราหรือว่าเราเนี่ยสามารถเล่นตามภารกิจของเราก็ได้นั่นเองนะครับ ก็จะมีลูกเล่นอะไรต่างๆที่ค่อนข้างเยอะนะ มีการตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีการแบบว่า เลือกซื้ออะไรต่างๆได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ <laughs> ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินอยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่ชอบแบบว่าเล่นเกมที่แบบ เหมือนวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็เหมือนวินมอเตอร์ไซค์หรือว่ารับส่งคนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะภาพกราฟิกเนี่ยก็ ไม่ได้สวยจนเกินไปนะก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะ มือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถเล่นได้อยู่นะครับ ก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับ ก็จะเป็น ภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะ
Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down. If it couldn't break your heart, is it really, is it really love? If it can't tear you apart, is it really, is it really love? Just watch me march towards the
เราก็มาอยู่ที่เกมครึ่งทางที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะสำหรับเกมครึ่งทางในวันนี้นะครับใครที่ชอบเล่นเกมแนว Open World แล้วก็อยากหาเกมแนว Open World ที่ไม่ขีดสเปคเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sandbox City นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Open World ที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในเมืองแห่งหนึ่งที่เราเนี่ยจะคอยไล่ชนพวกซอมบี้หรือว่าไล่ต่อยพวกซอมบี้นั่นเองนะครับก็หลักๆของเกมนี้ก็ภารกิจก็คือให้เรากำจัดซอมบี้ให้หมดนะครับถ้าเราไม่กำจัดเนี่ยมันจะกินคนแล้วก็จะมีซอมบี้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับหรือว่าเราเนี่ยจะไม่กำจัดก็ได้หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตามใจเราเลยนะครับหรือว่าเราจะขี่รถเล่นตามใจเราก็ได้นั่นเองเราสามารถทำได้เยอะแยะมากมายเลยนะในเกมนี้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีภาพกราฟิกออกแนวสไตล์ polygon นั่นเองภาพมองในการเล่นจะเป็นภาพมองคนที่สามนั่นเองนะครับก็ไปลองโหลดเล่นกันได้นั่นเองนะครับเนาะ
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I'm enough. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down. If it couldn't break your heart.
เกมที่หกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Overless Racing นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเกมแนวแข่งรถกันอีกแล้วนั่นเองนะสำหรับเกม Open World ที่เป็นเกมแนวแข่งรถเนี่ยค่อนข้างจะมีมากเลยนะครับ คือในคลิปนี้ค่อนข้างจะมีเยอะ แล้วเกมนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้ง Open World แล้วก็เล่นได้ทั้งแข่งกันด้วยนั่นเองนะครับ ก็ในตัวเกมนี้ค่อนข้างจะมีสนามหรือว่าให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างจะมีอยู่สิบกว่าสนามให้เราไปเลือกเล่นกันนะครับแล้วก็จะมีรถต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกอยู่เหมือนกันนะ ภาพกราฟิกนี่ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะสำหรับใครที่ชอบแข่งรถที่เป็นภาพสวยหน่อยๆ แล้วก็อยากหาเกมที่เป็น Open World เล่นนะครับ ก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนั่นเองนะครับเนาะลองเล่นดูได้นะ เกมที่เจ็ดเนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกม Open World แล้วก็อยากหาเกมแนวคล้ายๆ จี ที เอ เล่นอยู่เนี่ย คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Go to Town Six นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะก็จะเป็นเกมแนว Open World ที่ออกแนวสไตล์คล้าย จี ที เอ เลยนะครับ ก็จะมีลูกเล่นอะไรต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างจะเยอะนะ มีทั้งการขับขี่เครื่องบิน การขี่มอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆ ขี่เฮลิคอปเตอร์นะครับก็ยังมีเลย แล้วก็จะมีพวกภารกิจต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แล้วก็จะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ แต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไป ภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยก็เป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมคล้ายๆแนว จี ที เอ แล้วก็อยากหาเกมเกมคล้ายๆ จี ที เอ เล่นนะครับ คือต้องไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะ เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกอยู่เหมือนกัน
I gotta make it out. Yeah, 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 yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive.
เกมที่แปดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Abra นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะก็จะเป็นเกมเนื้อเรื่องผจญภัย Open World นั่นเองที่ที่อัลบราเนี่ยไปเยี่ยมคุณปู่ที่เกาะเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองนะครับในการสำรวจเนี่ยก็จะมีอะไรต่างๆให้เราไปพบเจอกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะเกมนี้ก็เป็นอีกเกมนึงที่เหมาะสำหรับสไตล์คนที่แบบเกมแบบเล่นเพลินๆเล่นชิวๆอยู่นะครับก็คือยกให้เกมนี้เลยนะฮะแล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยก็จะเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักเลยภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันได้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้
Like how my good intentions let me down. I keep getting in my way. My stubborn pride will dig my grave, leave it behind with every step Take, yeah. The cycle now, walls are coming down. I gotta make it out. Yeah, yeah.
เราก็ไปสู่ที่เกมรองอันดับสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Wildland นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็ใจของที่ชอบเล่นเกมแนว Survival แล้วก็อยากหาเกมแนว Open World เล่นอยู่เนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้เลยนะเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกนะก็เกมนี้นะครับจะมีอะไรต่างให้เราเลือกทำเยอะแยะมากมายเลยนะก็จะมีพวกอย่างเช่นการ craft คง craft ของการหุงหาอาหารการสร้างบ้านอะไรต่างๆก็มีเยอะแยะให้เราไปเลือกเล่นนะครับเนาะภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะมันจะออกแนวสไตล์ polygon นะภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะครับก็สามารถปรับได้ตามใจเราเลยนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกอยู่เหมือนกันนะแล้วเกมนี้นะครับรับรองการเล่น multiplayer เล่นกับคนอื่นด้วยระบบวงแลนนั่นเองนะครับก็คือการปล่อยสปอร์ตในการเล่นนั่นเองนะครับก็ ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ
Clouds are stirring up the sky. I
ก็มาอยู่ที่เกมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะสำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยที่มีชื่อว่า จี ที เอ V Fan Make นั่นเองนะครับเนาะเกมนี้นะก็จะเป็นเกมที่สร้างโดยแฟนๆเกมที่สร้างขึ้นนั่นเองนะสร้างขึ้นค่อนข้างจะเหมือนเลยนะตัวละครเอยหรือว่าตัวรถเอยนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงใน จี ที เอ บนคอมมากๆเลยนั่นเองนะครับภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้แล้วก็จากผู้พัฒนาก็ให้สเปคขึ้นมาก็ประมาณแรมสองกิกขึ้นไปเลยแรมน้อยกว่านั้นกระตุกหรือว่าอาจจะหน่วงก็ได้นะแล้วก็เกมนี้นะครับก็เป็นเวอร์ชั่นตัวของ beta อยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่แบบเล่นแล้วโหลดไปเล่นแล้วรู้สึกว่ามันค้างหรือว่ารู้สึกว่ามันทะลุแบบอะไรต่างๆนะก็ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นเองนะครับ <laughs> เนาะโอเคนะสำหรับใครที่อยากโหลดนะครับก็สามารถเข้าไปโหลดกันได้ในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้หรือว่าใครที่อยากเข้าไปดูการอัปเดตของผู้พัฒนานะครับในช่องของผู้พัฒนาเนี่ยก็ผมก็ได้ทิ้งไว้ให้นะครับผมโอเคนะครับก็สามารถไปโหลดเกมนี้ดูได้
I wanna run away with you. Let's run away together. Let's run.
ก็เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมแนว Open World ที่ไม่ใช้เน็ตที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกแล้วนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบกันในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจบเพียงนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Is wrong and all I ever saw was love. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my